สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วฮะ ก็มีการอัปเดต อัปเดต patch เป็นการ rebalance นะฮะ ซึ่งมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นหลายวันน่ะ ไม่ได้เล่นหลายวันก็เลยไม่รู้ว่ามันอัปเดตมาเมื่อไหร่นะฮะ ก็ไอที่น่าดีใจก็คือพวกคาถาทั้งหลายนะครับ อย่างคาถางูเห่าของเรานั่นเอง Serpent ครีบูดก็คือคาถา คาถาครีร้อยของผมนะฮะ แล้วก็มี Spike Staff นะครับ พวกไอคาถาหนาม ability ที่เพิ่ม damage ของตัวอาวุธเนี่ยมีกลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งตอนก่อนที่มันจะรวมเป็นคาถางูเห่าเนี่ย ตอนที่เป็น Magic Staff ใช่ไหม ไอตอนนั้นน่ะมันมี ability ในการเพิ่ม damage ของมันเอง แต่พอมันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งปุ๊บ ability ส่วนนั้นมันหายไปนะฮะ มันก็เลยไม่น่าเล่นไม่น่าใช้ ซึ่งวันนี้วันวันนี้มั้ง วันไหนก็ไม่รู้อะเขามีการเพิ่มมาให้แล้วนะ <laughs> ก็เล่นได้แล้วนะครับ เล่นได้แล้วนะครับ รวมถึงพวกแส้หนาม อันนี้แส้หนามกุหลาบเนาะ แส้กุหลาบ กุหลาบสีเหลืองของเรานั่นเอง มีการเพิ่ม เพิ่ม empower เปอร์เซ็นต์กันที่จะได้ empower ขึ้นมา พวก มงกุฎ พวกคิงกูเบิร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเอาแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้สายที่ผมอยากเล่นเหลือเกินนั่นก็คือ เอ้ย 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 เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ สองบาท ผมอยากจะเล่นอะไรวันนี้ อยากจะเล่นอะไร อยากจะเล่น Poison Ivy ฮะ ซึ่งเป็นสายที่ผมชอบมากนะ Poison Ivy Poison Ivy ถามว่ามันเล่นคู่กับอะไร เล่นกับกับไอ้แส้หนามกุหลาบนะ ซึ่ง น่าสนใจมาก เพราะว่ามันสามารถสร้างหนามได้ค่อนข้างเยอะฮะ ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเน้นกัน เน้นถึก เน้นถึกและบึกบึนฮะ เน้นถึกแล้วก็อาจจะต้องมีกูเบิร์กสักตัวหนึ่ง แล้วก็มี มีอะไรของธรรมชาติครับ ของธรรมชาติเยอะๆเลย เยอะๆเลยฮะ ปุ๊บ ตอนนี้ตังค์เหลือศูนย์บาท อะไรอ่ะ ซื้อของได้กี่อย่างเองเนี่ย เออ เอาเอาวางนี้ แล้วก็อันนี้วางนี่ไปก่อนครับ โอเค เป็นต่อครับ ดาบไม้สองอันไหวไหมเนี่ย กิน stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ ดาบไม้ไม่สมกับเป็นอาวุธแบบชิ้นแรกอะ่ะ ไม่ไม่สมกับเป็นอาวุธต้นเกมอะ่ะ ดูสิ ใช้ดาบ ใช้ดาบไม้สองอันอะตีดูดิ <laughs> คือ stamina นี่แทบแทบจะไม่พอใช้อ่ะ ปึ๊บ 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 ตอนนี้เราเสียเปรียบนะฮะ เสียเปรียบเพราะว่าเราติดพิษนะ ติดพิษฮะ อืม แพ้เลย <laughs> เสียเปรียบไม่พอแพ้อีกต่างหากอือฮึ อันนี้มาอีกหนึ่งอันฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อือฮึ อือฮึ โอเค ไปกันต่อครับ คอนเซปต์ผมก็คือโล่หนามสองอันนะ สำหรับเล่นสายสายหนามทั้งหลายเนี่ย ผมจะใช้โล่หนามสองอันนะครับ เล่นก็ เพิ่งเพิ่งมาหัดนะ เพิ่งมาหัดเป็นประจำ <laughs> เพิ่งมาหัดเอาช่วงหลังๆนี่แหละ เพราะว่าอะไรผมผมมองว่าเนี่ยโล่หนามมันสามารถที่จะสร้างได้สามหนามนะครับสามหนามนะ สามหนามต่อหนึ่งอันมันสามารถที่จะช่วยเพิ่ม damage ของแส้เนี่ย ได้ค่อนข้างไวนะฮะ ก็มีโล่มีโล่สองอันก็ช่วยบล็อก damage ด้วยนะ ช่วยบล็อก damage อันละสี่หน่วยแล้วก็มีการเผา stamina ของฝ่ายตรงข้ามด้วยซึ่งบางทีก็ไม่ได้ค่อยเห็นผลเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยได้เห็นอุ้ยแส้มาไวฮะ แส้มาไว อืมใช้ได้ใช้ได้ วันนี้แส้มาไวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไปกันต่อครับเดี๋ยวล็อกแส้ไว้ คิดว่าวันนี้น่าจะ วันนี้น่าจะอะไรละเทปที่สี่เทปที่ห้าแล้วครับวันนี้ <laughs> เทปนี้อุ้ย น่าจะสดใสอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดมากกว่าเราเกือบสี่สิบหน่วยอ่ะซึ่งเยอะมากๆเยอะมากๆนะฮะแต่เราไม่ยั่นอยู่แล้วครับไม่ยั่นอยู่แล้วปึ๊บปึ๊บคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะว่ามัน ไอโล่เนี่ยมันสามารถที่จะลบ stamina ของฝ่ายตรงข้ามได้ยังไงนะ มันเห็นไม่ชัดครับมันเห็นไม่ชัด ปึ๊บอืม โอเคเฮ้ยมีโล่ไม่มีชุดชุดโง่ๆด้วยฮะ ชุดโง่ๆปุ๊บขายนี้ซื้อมาครับ มีชุดโง่ๆด้วยหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจัดของอันใหม่ฮะ ปึ๊บปึ๊บอืมนี้วางตรงนี้ แครอทวางนี่อ้าวชุดเกราะวางไหนอะ ชุดเกราะไม่มีที่วาง เอ้ย อ่ะเดี๋ยวจัดของ <laughs> มันจัดยากจัง เออ วางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนปึ๊บ อือฮึอันนี้วางนี่ ตัวนี้ค่าความแม่นยำอยู่ที่ อยู่ที่แปดสิบเองเหรออ่ะใส่ไปสองอันก็ได้ฮะ แล้วก็ reload เล่นหนึ่งทีซิมีอะไรมีหนามครับมี อันนี้มีอันนี้แล้วก็อันนี้โอเคซื้อมันได้หมดเลยฮะ เดี๋ยวเราจะมารวมเป็นกูเบิร์กแครอทแครอทกูเบิร์กนะฮะเพราะว่าแครอทกูเบิร์กสามารถที่จะลบ debuff ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ ใช่ไหม ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปอ่านกันนะ <laughs> ลืมไงใครก็จะไปจำคุณสมบัติได้หมดใช่ไหม เออเราก็ลืมเป็นเหมือนกันนี่ฝ่ายตรงข้ามตีห้าที Empower Empower ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเฮ้ยคลิด้วยอ่ะ อืมไหนดูสิ อุ้ยกดผิด อันนี้ อันนี้เขาบอกว่า random debuff เคลียร์สาม random debuff อืมนี่ นี่มันของดี ซื้ออันนี้มาก่อนครับอันนี้มาแล้วก็เหลือตั้งอยู่สี่บาทเอาอันนี้มาครับแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยววางของแป๊บหนึ่งเนาะ อืมอันนี้วางตรงนี้อ่ะแล้วก็เอาเอา โอเค ไปกันต่อครับ ต้องการช่องเพิ่มอีกเยอะๆเลย ส่วน cover เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้สักสี่ใบนะฮะ เพราะว่าอะไร แครอท แครอทบอกว่าถ้าสมมุติมี cover สี่ใบ มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม empower ให้เราได้นะฮะ ซึ่งจำเป็นไหมก็ไม่ขนาดนั้นฮะ แต่ถามว่าสี่ใบนี่ผมเอามาทำไม เอามาเพิ่มนี่นะฮะ ค่าความแม่นยำของอาวุธของผมนี่แหละ เพราะว่าค่าความแม่นยำของเขาค่อนข้างน้อยนะฮะ ตอนนี้มีตังค์สิบสอง ซื้อได้หมดเนาะ ปึ๊บ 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 reroll หนึ่งทีมีช่อง เอ้า ช่อง ขาย <laughs> ขายกระเทียม อืม แล้วก็เอานี้ขึ้นไปวาง ปึ๊บ ได้ไหม ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นไปวางก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ นี้วางนี่ วางนี่ น่าจะคุ้มค่ากว่าปะ อืม วางของได้เยอะกว่า คิดว่าน่าจะคุ้มค่ากว่าฮะ ไป ไปกันต่อครับ ส่วนชุดเกราะถามว่าทำไมต้อง ต้องมีชุดเกราะโง่ๆหนึ่งตัว เพราะว่านี่ฮะ Stone Skin Potion มันต้องเปิดตอนที่เรามีเกราะ สี่สิบห้า หน่วยนะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีชุดเกราะนะครับ สี่สิบห้า หน่วย ปึ๊บ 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 damage เราขาดนิดนึงฮะ ขออีก อื้อหือ เกือบแพ้ ไป Poison Ivy มาฮะ แล้วก็นี่ไง Stone Skin Potion ปึ๊บ ขอช่องฮะ ล็อกอันนี้หนึ่ง แล้วก็มีตังค์อยู่สี่บาท ซื้ออันนี้ได้ครับ ซื้ออันนี้ได้ ล็อกกูเบิร์ดไว้ แล้วก็ซื้ออันนี้ไว้ฮะ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ <laughs> อะไรของเขาเนี่ย อ่ะ วางอันนี้ไปก่อนนะ ปึ๊บ นี้วาง วางตรงไหนได้บ้าง อืม โอเค ใส่ใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวนะน้ำยา stamina ของผมนี่ออกมาบ้างหรือยัง ผมไม่ได้มองข้ามไปใช่ไหม มองข้าม <laughs> มองข้ามไปนี่แย่เลยนะ ปึ๊บ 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 อืม เราได้เปรียบนิดนึงนะ โอ้ ถ้าแพ้ขึ้นมานี่ยุ่งเลย อันนี้มาครับ กูเบิกมา แล้วก็อันนี้บาทหนึ่ง เออ โอเค อือฮึ วางไหนดี อ่ะ เดี๋ยวหาที่วางก่อนนะ หาที่วางก่อนครับ แล้วก็อันนี้วางนี่ แครอทวางตรงนี้ แล้วก็ อันนี้วางตรงนี้ กล้วย อันนี้วางตรงนี้ โอเค ไปกันแบบถูๆไถๆก่อนนะฮะ ถูๆไถ อุ้ย ฝ่ายตรงข้ามเจอคอน คอนสตันมาอีกละ คลิด้วยนะ ปึ๊บ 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 แล้วเราขายกระเทียมหมดแล้วฮะ เราขายกระเทียมหมดแล้ว แต่เราสู้ได้ครับ อืม สบายสบาย ปึ๊บ อือหื ได้แล้วครับ reroll หนึ่งทีมีช่องนี้มา reroll อีกหนึ่งทีมีนี่มาแล้วครับสองบาทหาจากไหนดีเนี่ยสองบาทอ่านนี้ครับปึ๊บ นี่รวมไปเลยแล้วก็ กูเบิร์ดตรงนี้หนึ่งตัวหนึ่งสอง อ๋อมาตกช่องนี้เหรอ ตกช่องนี้วางตรงนี้ฮะตกช่องนี้มาวางตรงนี้อันนี้วางนี่ อืม ชึบ กูเบิร์ดปึ๊บ อันนี้ครบแล้วฮะ ครบแล้วแล้วยังไง เอานี้วางตรงนี้แล้วก็นี้วางตรงนี้ ได้ไหม ชึบ ได้แหละโอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อ กูเบิร์ดเรามาแล้วฮะ กูเบิร์ดเราลบสาม debuff แล้วก็เพิ่ม Empower สองหน่วยเป็นเวลาห้าวินาทีฮะเขาไม่ได้เพิ่มตลอดนะเขาเพิ่มแค่ห้าวินาทีนะครับ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ damage สูสี สูสี สูสีปึ๊บอือหือได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ฮะปึ๊บ อือหือมาแล้วฮะมาแล้ว ดอกกุหลาบเราปึ๊บอันนี้วางตรงนี้แล้วก็ reload หนึ่งทีมีน้ำยามาอีกฮะ reload อีกหนึ่งทีมีช่อง ส่วนความเร็วของเรานี่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะเอ่อแครอท เดี๋ยวผมขออีกสักสอง wave แล้วกันเดี๋ยวเราจะจัด จัดของใหม่กันนะรู้สึกว่ามันจะ <laughs> ดูรกๆรั่วๆไงดูไม่สวยงามมาซะเลยนะ ไม่สวยงามเลยฮะ เราทำให้เขาติดพิษได้ครับแล้วก็มีหนามเขามีหนามมากกว่าเราอ่ะเขามีหนามมากกว่าแต่เขาใช้ดาบไง damage เสียเปรียบครับ เสียเปรียบแต่เราล้างพิษได้ฮะโอ้โหคดีพลิกอยู่ตรงนี้นี่เอง เราล้างพิษได้ครับ ปึ๊บเอานี้มา reload หนึ่งทีมีของครีมาแล้วฮะ reload หนึ่งทีมี สับปะรด ต้องใช้ฮะสับปะรดต้องใช้ อันนี้เดี๋ยวรวมไปอันนึงนะฮะรวมไปอันนึงแล้วก็ไปกันต่อครับ รวมทำไม เพราะว่า ถ้าสมมุติเป็น มันจะใช้พื้นที่พื้นที่ในการวางเกราะน้อยลงนะฮะหนึ่งหนึ่งความ เอ่อ หนึ่งหนึ่งข้อดีที่ผมคิดนะอย่างที่สองก็คือพอมันกลายเป็น ชุดชุดเกราะชุดเกราะแข็งเนาะผมเรียกอะไรไม่รู้มันสามารถที่จะลบหนามฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะ อือหือ ฝั่งตรงข้ามก็แรงใช่ย่อย ปึ๊บโอเคเอานี้มาครับอันนี้มา reload หนึ่งที่ เอิ่ม อยากได้อันนี้แล้วฮะแล้วก็น้ำยา stamina stamina เราพอใช้อยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจัดของใหม่กันแป๊บหนึ่งฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อนครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ อืม อุ้ย สายนี้ เล่นไงของเขาเนี่ย ปึ๊บ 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 สาย debuff ฮะ สาย debuff แล้วก็มีการล้าง buff ของผมด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าตีไม่โดนทำไงเนี่ย หวังหรือพึ่งพิษหรือปะ หวังพึ่งพิษ หวัง <laughs> เดี๋ยว เอาใหม่ดิ พูด พูดอีกที หวังพึ่ง พึ่งพิษ <laughs> พูดยากจัง หวังพึ่งพายาพิษฮะ <laughs> ปึ๊บ โอเค ไปกันต่อครับ ทำไมซื้อของได้อย่างเดียวเองเนี่ย ซื้อของได้อย่างเดียวเองนะ ไปตรงข้ามมีมังกรดำด้วยฮะ มังกรดำแล้วก็มี นี่มีการเร่งความเร็วของเขานะ สายนี้น่ากลัวนะครับ สาย Falcon Blade เนี่ย เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก เพราะก็ตีไวมากๆนะครับ แต่ทีเนี้ย stamina เขาไม่พอไง ไม่พอ <laughs> stamina ไม่พอ มีแส้อีกอันนะฮะ เดี๋ยวอันนี้มา อืม อ่ะวางต้องวางท่านี้ฮะ ปึ๊บ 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ปึ๊บ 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 อือฮึ รีโลหนึ่งที มีสับปะรดอีกหนึ่งอัน แล้วก็โล่มาอีกหนึ่งอันฮะ จึ๊บ อืม เดี๋ยวรวมไปเลยฮะ แล้วก็สับปะรด <laughs> วางไหนเนี่ย อืม เอากล้วยออก เอากล้วยออกแล้ว อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ อันนี้วางนี่ ได้อยู่ไหม ได้ ไป ไปกันต่อครับ วางไปตรงนี้เลยฮะ ตอนนี้แส้ผม <laughs> เปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนค่ารักไม่เพิ่มขึ้นเลยครับ ค่ารักไม่เพิ่มขึ้นแต่ เก้าสิบห้า ก็น่าจะพอแล้วนะฮะ ขอแค่แบบไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น อุ้ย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  ฝ่ายตรงข้ามแรงฮะ แรงมาก แรงอ่ะ ชึบ อืม โอเค รวมไปแล้ว รวมไปแล้วครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ รีโหลดหนึ่งทีมี อันนี้อีกอันหนึ่งอะ อันนี้มาน้ำยานี้ไม่ต้องแล้วครับ รีโล โล่พอแล้วเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เดี๋ยวผมวางของแป๊บหนึ่งนะ เชิบ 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 อืม อันนี้วางท่านี้ครับ แล้วก็ยังไงสิ เอ่อ รีโหลดหนึ่งที อืม แล้วก็ อืม อันนี้วางนี่แล้วก็ วางได้ไหมตรงนี้ วางได้เฉย วางได้ครับมันขยับตรงนี้ตรงนี้โอเค reload หนึ่งที มีหมวกครับ เอามากัน stun นะหนึ่งเดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติผมรวมไปแล้วอันนี้ เขาบอกว่ามันจะได้เกราะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีและ เดี๋ยวนะ ป้องกัน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็สร้างโล่มา ยี่สิบห้า หน่วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ receive hit ป้องกัน cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกัน stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจฮะ เพราะฉะนั้นรวมไปเลย โอเค ไปกันต่อฮะ อืมมาละไหนตัวมันกันได้เท่าไหร่เนี่ย กันได้สิบห้า <laughs> รวมไม่ทันเหรอเนี่ย รวมไม่ทันเหรอ อือไหนดูดิโดนโดนทุกดอกเลยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขายังเหลือน้ำยา stamina สองขวดฮะ สองขวดเหลืออีกขวดนึง เหลืออีกขวดนึง แต่เลือดเรามีมากกว่าฮะ มีมากกว่า มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะเลือด <laughs> มองไม่ทัน มองไม่ทัน มองไม่เห็น เอ้ย โอเค มาแล้ว มาแล้ว อืม อันนี้ซื้อมา reload หนึ่งทีมีสับปะรดครับ ซื้อสับปะรด ซื้อสับปะรดซื้อหนามอะ ซื้อสับปะรดซื้อหนามแล้วก็ เออ วางไหนได้ วางนี้ได้ครับ วางนี้ reload หนึ่งทีมีอันนี้อีก ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ แล้วก็ เออ หนามเหรอ หนาม หนามไม่ต้องแล้วมั้ง โอเค ไปกันต่อฮะ มีสับปะรดสามลูกครับ สับปะรด อุ้ย ไฟตรงข้าม เดี๋ยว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  ขอช้าๆสิ ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้อะ แต่โล่พอๆกันกับเราเลยนะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้ ปึ๊บ ปึ๊บ ฟาดไป สิบเอ็ด ครับ damage น่ารักมากฮะ แต่ทำให้เขาติดพิษแล้ว สิบสอง สิบสี่ สิบหก ครับ ขึ้นไวมาก ยี่สิบสี่ แล้วครับ ยี่สิบสี่ ง้างมา ยี่สิบหก แล้วครับ แป๊บเดียวเอง ยี่สิบสอง แต่น้ำขึ้น สิบสาม เราโดนฟันมา ปึ๊บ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  มีการติดน้ำแข็งครับ คริ ห้าสิบห้า ครับ ภายใน หก วิ ตัวติดพิษ สามสิบเอ็ด เขาติดอมตะแล้วฮะ เขาติดอมตะ ปึ๊บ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  กูเบิดปุ๊บ ลบ <laughs> ลบเยือกแข็งทิ้งไปเลยฮะ ลบเยือกแข็งทิ้งไป อันนี้เราทำให้ติดพิษ สามสิบเจ็ด แล้วครับ เก้า วิกว่าๆ ติดพิษ ยี่สิบเก้า หนาม ยี่สิบสี่ ฮะ โดนพิษ สามสิบเอ็ด มีการลบพิษออกใช่ไหม ตอนนี้โล่ เอ้ย กรอบผมขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม ฮะ ปึ๊บ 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 ยี่สิบหก โล่ สิบสาม มีการโจมตีทะลุเกราะฮะ มีหน้ากรอบผมไม่หมดสักที แต่โดนตีเอาตีเอา ติดพิษ สามสิบเจ็ด ครับ โล่เหลือ เก้าสิบสอง แล้วเขาเหลือ สาม ตีปุ๊บ อื้อหือ ใช้เวลากี่วิเนี่ย แป๊บนะ <laughs> ใช้เวลากี่วิ สิบสี่วิฮะ ยังไม่ถึง Battle Rate ยัง เอ้ย เขา Battle Rate แล้ว ไหนดูสิ สิบสี่วิ แต่ยังไม่ถึง fatigue ฮะ อื้อหือ แต่ถึงแบบขึ้นไวมากเลยนะ ถ้าสมมุติไม่ slow กันดูดูกันไม่ทันนะเนี่ย โอเค wave สุดท้ายครับ wave สุดท้าย อ่า อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ แล้วก็เหลือแปดบาทครับ ซื้อได้สองอย่างนี้ อ่ะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาแล้ว อันนี้วางตรงนี้ แล้วก็สับปะรด สับปะรดเอาวางตรง อันนี้วางนี่ วางนี่ อันนี้วางนี่ฮะ แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ไป แล้วก็ไงสิ อืม เอาซื้อมาเกินช่องฮะ <laughs> ซื้อมาเกินช่อง ปั๊บ ปั๊บ อืม แครอท อันนี้ออกไป ขายนี้ครับ แล้วก็วางอันนี้เข้าไป แล้วก็ เออ หมดไหม หมดไหม โอเค หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ชึบ โอ้โห สายดูดเลือดครับ เดี๋ยวขออนุญาตลดความเร็วเหลือ ศูนย์จุดสาม ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีดูดเลือดแล้ว สิบ หน่วยขึ้นมาเป็น สิบสอง หน่วยฮะ ปึ๊บ เราติดพิษไปแล้ว แปด น้ำขึ้น ห้า ติดพิษ สิบสี่ เขาดูดเลือด สิบหก ฮะ ดูดเลือด สิบแปด แล้ว ยี่สิบแปด ภายใน สี่ วิ ห้า วิขึ้น สามสิบ แล้วฮะ เราทำติดพิษ สามสิบ ครับ มีการคลิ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 เลือดเขาขึ้นไป สี่ร้อยหกสิบ หน่วย สี่ร้อยหกสิบ เราทำให้ติดพิษ สามสิบหก สามสิบหก สมิน่าเขา ปุ๊บ คลิ เจ็ดสิบห้า เลือดเขายังไม่ลงฮะ เลือดเขายังไม่ลง เกาะเราจะหมดแล้ว Empower เราขึ้น สองร้อย กว่า เลือดเราอมตะเปิดขึ้นมาฮะ เลือดเขา สามร้อยยี่สิบ ดูดเลือด สี่สิบสี่ ถามจริง ตอนนี้เลือดเท่ากันแล้วครับ เราคลิไป หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า ติดพิษอีกเด้งขึ้นมา แล้วเขามีการเด้งเลือดขึ้นมาครับ ติดเปิดอมตะด้วย ตอนนี้เลือดเขา สามร้อยสี่สิบแปด ฮะ เรามีการสร้างเกาะขึ้นมาอีกรอบนึง คลิไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ เราก็ไม่ยอมแพ้เลือดเขาขึ้นมา สามร้อย สามร้อย กว่า แล้วทำให้ติดพิษ หกสิบ เจ็ดสิบ เข้าไปแล้วฮะ น้ำอีก สี่สิบเอ็ด เราคลิ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่เลือดเขาไม่ลงมาเลยฮะ เราคลิอีกทีเลือดเหลือ ห้าสิบ เขาเลือด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบห้า ตาม โอ้โห อีกนิดเดียว อะไรเนี่ย <laughs> เลือดไม่ยอมลงมาเลยครับ เขาดูดเลือดแรงมากฮะ ไอเทมชิ้นนี้ทำให้ดูดเลือดแรงมากครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย เอาไม่ลง เอาไม่ลงครับ ขนาดแบบตีคริเป็นร้อยยังเอาไม่ลงเลย ติดพิษเจ็ดสิบแปดอ่ะ ติดน้ำอีกสี่สิบหกยังเอาไม่ลง โอ้โห สุดยอดจริง เดี๋ยวผมลองไปศึกษาดูก่อนนะฮะว่าไอเทมสายนี้มันเล่นยังไงนะ แต่เขาแบบ ของเขาออกมาดีมากอะมีเคียวออกมาด้วยนะ Attack แถมโจมตีเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆดูดเลือดด้วยที่เขามี แล้วเขามีไอตัวนี้เนาะ เอามาเด้งค่า regen นะครับ จำเป็นต้องมีนะครับสำหรับสายดูดเลือดสำหรับสายบัตรทอนนะ เพราะเขาใช้ค่า regen ในการสร้าง สร้างดูดเลือดขึ้นมานะฮะ โอเค วันนี้สมศักดิ์ศรีฮะ สมศักดิ์ศรีถือว่า สนุกมากนะ สายนี้มีการรีรีกลับไปตีอีกทีไหมอะ ผมอยากได้ปุ่มแบบว่ารีรีกลับไปดูอะว่ามันตีกันยังไงอะ อืม เขาน่าจะมีเนาะแบบกลับย้อนดูอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ